เริ่มละ มา วันนี้เรามากินไส้กรอกแดงโคตรกรอบ ของเพิ่งมาส่งวันนี้ ทำมาเขา เออนี่เราสั่งอุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่เราสั่งมาสองถัง โคตรกรอบ เดี๋ยวเปิดก่อนอันนึง ขอแกะก่อน สองถังนี่เราสามร้อยกว่าบาท ก็จะแกะตรงนี้ อืม โอ้ โอ้ นี่เป็นอย่างนี้ ก็จะมีน้ำจิ้มมาให้น้ำจิ้มเอ่อจะมีพริกแล้วก็มีถั่วให้ผสม แล้วก็ไส้กรอก นี่ แล้วก็จะมีแบ่งทานหลายมื้อตัดถุงฟอยล์เขาจะมีวิธีแนะนำ เสร็จแล้วก็เราก็แกะใส่ถังกินไปเลย อืม ทิชชู่เช็ดถังนิดนึงเพราะเราจะเทใส่ถัง โอเค ไม่เทหรอก เราจะแกะ เราไม่เทหรอกแต่เราก็เทโอ้โหดูดิ โอ้ฟังเสียงนะฟังเสียงนะ อืม อ่า นี่ อืม กรอบอืมอร่อย อืม อืมอร่อย น้ำจิ้มกัน อืม นี่เขาได้ให้นี้มานะ น้ำจิ้ม แกะ ซีลมาอย่างดีเลยนะ อืม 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 มันเป็นอืมดูก่อนครับน้ำจิ้มไก่ แล้วก็เทนี่ไปเลยถั่ว นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็พริกป่นถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ อืมหวานอร่อยดูดนิ้วบ่อยมาก <laughs> เออ ทิ้งก่อนนะ อืมนี่ ขอชิ้นยาวๆ